ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ เรามาอัปเดตกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับ อี เอ เขาก็ได้ปล่อย ภาพ art card ออกมานะครับผม ล่าสุดใน Twitter นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผม นี่เลยครับผม art card ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะ ก็แบ่งออกเป็นสามอันนะครับผม ซึ่งกิจกรรมเนี่ย ก็น่าจะเป็นไอคอนนั่นแหละ เกี่ยวกับนักเตะไอคอน เกี่ยวกับนักเตะตำนานอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับ ที่ผมเคยเดาไว้นะ ในคลิปที่แล้วนะผม แต่ art card มันไม่เหมือนกันนะครับ art card ต่างกันเยอะเลย แต่คอนเซปต์ของกิจกรรมเนี่ยคล้ายๆกันนะ ก็ตรงไอคอนเนี่ยแหละครับ เออ แต่ของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาเยอะเหมือนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ ไอคลิปที่แล้วผมบอกว่าญี่ปุ่นใช่ไหมเออ ผมเข้าใจผิดนะ ที่จริงมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผม มีคนมาบอกไว้เยอะแยะเลย อ่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม ที่ผมบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาเยอะนะ เพราะว่าเขาได้บอกไว้ในทวิตนะครับผม ว่าจะเอาเข้ามาแค่สามตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแค่สามตัวนี้หรือเปล่า อาจจะมีเข้ามาอีกในอนาคตก็ไม่แน่นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูโพสต์แล้วกัน นี่เลยครับ โพสต์ทวิตของ อี เอ นะครับผม เขาบอกไว้ว่าอะไร ก้าวสู่ Hall of Legend นะครับ แล้วก็หวนคิดถึงไฮไลท์ในอาชีพของไอคอนทั้งสามตัวนะครับผม แล้วก็มีธงแปะไว้สามธงเลยนะ ก็น่าจะบ่งบอกถึงตัวนักเตะนั่นแหละว่าทีมชาติอะไรนะครับผม ก็จะมีเนเธอร์แลนด์ บราซิล กาน่าป่ะ เออ สามธงนี้นะครับ ก็น่าจะมีสามตัวนั่นแหละคิดว่าที่เป็นตัวเด็ดๆอะไรอย่างงี้นะ นอกจากเราได้เห็นธงของทั้งสามตัวแล้วนะครับ เราก็ได้รู้ชื่อกิจกรรมด้วยนะ จากโพสต์นี้เลยนะ ชื่อกิจกรรมนั่นก็คืออันนี้เลยครับ Hall of Legend เลยนะครับผม ง่ายๆกิจกรรมนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็อะไรอะแปลตรงๆตัวเลยก็น่าจะหอแห่งตำนานอะไรประมาณนี้นะ ผมคิดว่านะ เออ เดี๋ยวยังไงรอดูเขาแปลทีนึงแล้วกัน <laughs> ว่าจะแปลเป็นยังไงนะภาษาไทยนะครับผม กิจกรรมนี้ก็จะเข้าวันพฤหัสไปวันศุกร์นี้นะผม อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ กิจกรรมส่วนใหญ่ก็อัปเดตวันนี้ทั้งนั้นนะครับผม ทีนี้เราลองมาเดากันดูเล่นๆดีกว่านะครับผมว่านักเตะทั้งสามตัวเนี่ย ทั้งสามธงชาติที่เขาให้เราดูเนี่ย มันจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะผม ถ้าให้ผมเดาเลยนะ ผมขออ้างอิงจากตัวที่เคยเข้ามาในเกมแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยก็ไปดูในตลาดดีกว่า ยังไงเพื่อนๆลองทายกันได้นะครับผมว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะ สำหรับความคิดเพื่อนๆนะ ก็ลองพูดคุยคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม อะไรยังไงผมขออ้างอิงจากตัวที่เคยเข้ามาแล้วก็มีในตลาดก่อนแล้วกัน ก็ไปทีละประเทศเลยนะผมว่าง่ายๆ เอาอะไรก่อนดีอะ เออเนเธอร์แลนด์เนาะ อ่ะเนเธอร์แลนด์เอาหาแป๊บ อยู่ไหนวะ ถ้าให้นึกตอนนี้เลยเนี่ยอ่ะมีกุลิตปะ เออที่ผมนึกออกกับอะไรฟานบัตเทนปะอันนี้เนเธอร์แลนด์เจอแล้ว อ่ะดูนะมีตัวอะไรบ้าง อันนี้อ่ะมีกุลิตนะมีฟานบัตเทน เออนะมีโยฮันคราฟ อ่ะมีไคเวิร์ดเออหลายตัวไว้ไล่กาดเพียบเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาผมว่าตัว top top ร้อยสิบห้าร้อยสิบสี่ไม่น่ามาแล้วปะวะอย่างกุลิตกับบาเทนเนี่ยมันมาร้อยสิบห้าร้อยสิบสี่แล้วอะ เฮ้ยผมว่าโยฮันคราฟนี่ก็เป็นไปได้นะพอล่าสุดมาแค่ร้อยสิบสอง อ่ะไคเวิร์ดนี่ก็ไม่แน่ไลการ์ดนี่ก็ไม่แน่ พอ โอ อาร์ มันยังไม่ได้สูงสูงเท่ากับ meta ของ ที โอ ที เอส เนี่ย meta ที โอ ที เอส เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะ โอ อาร์ มันสูงสุดก็ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าถูกปะ เออร้อยสิบห้าเออร้อยสิบห้านั่นแหละสูงสุด ดังนั้นไอ้ตัวที่ยังไม่ใช่ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าเนี่ยมีสิทธินะผมว่าอ่ะเนี่ยครับไคเวิร์ด ไลการ์ดอะไรเงี้ยมีอะไรกัน ฟานเพอร์ซี่อะเออเดบัวฟานเดอร์ซาเซดอฟโอ้โหเพียบเลยนะครับ ฟานิตลอยเนี่ยอะ เนี่ยผมว่าน่าจะพวกพวกนี้แหละถ้ามันมาซ้ำกับตัวเก่าๆในกิจกรรมที่ผ่านๆมานะครับผมแล้วก็ไปดูอะไรต่ออ่ะ เออประเทศต่อไป บราซิลวะบราซิลนี่โอ้โหเพียบเลยนะ เออเอาจริงๆนักเตะที่เป็นตำนานนี่บานเลยไปลงเปเล่อะไรเงี้ยเหยินอะไรเงี้ยโอ้โหบาน โคตรเยอะ ประเทศนี้น่าจะเดายากอยู่อ่ะอ้าวหาไม่เจออีก อยู่ไหนวะเลื่อนเพลินไปนิดนึง อันนี้เจอแล้ว เนี่ยตำนานบานเลยนะที่ประเทศนี้นะครับ เนี่ยโรนัลดินโญ่กาก้าแจซินโยโรเบโตคาร์ลอส คาร์ลอสอาบาโตเนี่ย เอาจริงๆตัวตัวที่มาใน ที โอ ที เอส แล้วเนี่ยอาจจะไม่มาซ้ำนะถ้าให้เดา ผมคิดว่าเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยโรนัลดินโญ่ก็มาแล้วกาก้าแจ คาร์ลอสอัลบาโตเนี่ยคาร์ลอสกับอัลบาโตนี่ก็มาแล้วนะ อาจจะเป็นโรนัลดินโญ่ป่ะเพราะยังไม่มานะใน ที โอ ที เอส นะครับผม เออมีความเป็นไปได้อะโรนัลดินโญ่มีอะไรอีกอะริวาโดไหมโซเคเตสไหมเอออันนี้ก็ไม่แน่นะเนี่ยสามตัวเนี่ยเนี่ย เออหรืออะไรคาฟูอะคาฟูกาลินชา โอ้เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วแม่งเยอะนะตำนานเออบราซิลนี่เพียบเลยนะครับผม มีใครอีกไหมอะก็น่าจะประมาณนี้ป่ะ เออผมว่า อันให้ผมเดาเลยนะผมว่าเนี่ยโรนัลดินโญ่ริวาโดโซเคเตส กาลินคาฟูเนี่ยอะผมขอเดาไม่ซ้ำกับพวก ที โอ ที เอส ละกัน เออมีความเป็นไปได้นะครับผม แต่ว่าถ้ามันจะเอามาซ้ำก็ก็ได้แหละเออเกมมันก็ทำได้ทั้งนั้นนะมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ประเทศสุดท้ายนะครับผมเป็นกาน่าเนาะ กาน่านี่น่าจะมีไม่เยอะนะอันเนี้ยมีเอ็กเซียงมีเปเล่อันเนี้ยเปเล่กาน่า มีอะไรอีกปะวะ ก็น่าจะมีแค่สองตัวปะ เออน่าจะมีแค่สองตัวนะครับ เออเนี่ยสองตัวเนี้ย คิดว่าตัวไหนจะมา ถ้าให้ผมเชียร์นะ ผมผมเชียร์เอสเซียงว่ะ <laughs> เอออย่ามาเลยนะตัวเนี้ยเปเล่เนี่ย เอาเอสเซียงแล้วกัน เออถ้าเอเซียงมาก็ก็ดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมทั้งสามประเทศนะ ถ้านักเตะที่จะเข้าในกิจกรรมใหม่เนี่ย เป็นนักเตะที่เคยเข้ามาในเกมแล้วนะ ผมคิดว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะหนีไปจากพวกนี้หรอก อาจจะถ้าเป็นตัวที่ไม่เคยเข้ามาในเกมเนี่ย ยังไงก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ เออผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะไม่เคยเข้ามาในเกมเลยก็ไม่แน่นะผมสำหรับนักเตะที่จะเข้ามาใหม่ในกิจกรรมใหม่นะครับผม เดากิจกรรมเพิ่มกันอีกนิดนึงดีกว่า ผมว่ากิจกรรมนี้ไม่น่าใช่กิจกรรมใหญ่ว่ะ พอดูจากทรงแล้วนักเตะเข้ามาแค่สามตัวเองที่เป็นแบบเด่นๆอะไรเงี้ย เออเลยมองว่าอาจจะไม่ใช่กิจใหญ่ว่าผมว่า หรืออาจจะมีเพิ่มมาอีกไหมอ่ะเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะไม่ได้มีแค่สามตัวนี้ไอ้สามตัวนี้อาจจะให้เล่นสักสองอาทิตย์ เออแล้วก็อาจจะมีสามตัวใหม่เข้ามาอีกก็ไม่แน่นะในอีกในอีกสองอาทิตย์ถัดไปอะไรเงี้ยเออถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะก็น่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่แล้วแต่ถ้ามีแค่สามตัวเงี้ยแล้วก็หมดภายในสามอาทิตย์ไม่เกินอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นกิจกรรมเล็กนะครับผมอาจจะยังไงก็ต้องรอดูแล้วกันผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นกิจกรรมใหญ่หรือกิจกรรมเล็กนะครับผมส่วนเรื่อง โอ วี อาร์ เนี่ยผมคิดว่าอย่างมากเลยนะ ก็น่าจะหนึ่งร้อยสิบห้าหรือถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าก็หนึ่งร้อยสิบหกนั่นแหละผมว่านะสำหรับ โอ วี อาร์ เนี่ยไม่น่าจะเกิน ไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหรอกเออถ้าให้ผมเดาอะนะเพราะว่าถ้าเกินไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ยผมว่ามันเวอร์ไปแล้วแล้วก็มันเร็วเกินไป ไอ้กิจกรรม ที โอ ที เอส เนี่ยมันเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำปีอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่ต่อจาก ที โอ ที เอส เนี่ยยังไง โอ วี อาร์ ก็ไม่ควรจะเกินตัวท็อปของ ที โอ ที เอส นะถ้าให้ผมเดานะครับผมยังไงก็เป็นแค่การเดานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะ ก็ต้องติดตามกันต่ออีกนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอัปเดตกิจกรรมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมานะสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีเพิ่มเติมมาอีกแหละเขาคงสปอยตัวนักเตะออกมาแหละผมคิดว่านะพรุ่งนี้ก่อนที่เขาจะอัพเข้าเกมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะผมจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรมนะครับของ FIFA Mobile นะครับผมใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกม FIFA Mobile อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับหรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผมหรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในอัปเดตหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย